สวัสดีค่ะ วันนี้นุชชี่ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่มีเวลาลงขายแล้วก็ไม่มีเวลาแนะนำนั่นคือสบู่สครับกาแฟค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเพราะเราใส่ใยบวบ เข้าไปด้วยนะคะ จะเห็นใยบวบข้างในนะคะ แล้วก็จะมีแบบกากกาแฟค่ะ คือบอกว่าใส่ไปเยอะมาก แล้วก็เราวันนี้ก็จะมาโชว์ว่าสครับแล้วฟองมันขึ้นเป็นยังไงนะคะ การขัดผิวเนี่ย รู้สึกว่า จะช่วยผลัดเซลล์ได้แบบดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพร้อมกับใยบัวนะคะ เดี๋ยวลองชมกันนะคะ ซูมมาที่ก๊อกน้ำหน่อย ขั้นแรกก็ล้างผิวให้เปียกๆก่อนเนาะ แล้วก็เอาสบู่อะ เฮ้ยไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บ เดี๋ยวลองเอาตรงที่เป็นบวบขัดด้วย work อ่ะ <laughs> เนี่ย ก็จะมีแบบกากกาแฟอะไรอย่างเงี้ยออกมา กาแฟมากๆ ใส่ไปเยอะมากอ่ะ ไม่ได้ใส่แค่ให้แบบดูว่าเป็นสบู่ที่ทำมาจากกาแฟเนาะ แต่ใส่ไปแบบ เยอะจนแบบเฮ้ยจะบาดผิวลูกค้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็มาลองกันพร้อมๆกันเลย โอเคเลยทีเดียวฟองก็นุ่มเยอะนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วเนาะ เพราะว่ามันมีบวบ มันต้องใส่บวบอยู่ข้างในอะค่ะ แต่ ถ้ามันดีอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องทำออกมาเป็นบางรุ่น แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งอาจจะใส่แค่กาแฟอย่างเดียวนะคะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้คุณลูกค้านะคะ ขัดดีมากอะรู้สึกขาวขึ้นเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ